พาไปดูบรรยากาศในการเก็บอัฐิผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัสศึกษาดูงานที่ประสบอุบัติเหตุที่ปราจีนบุรีนะครับ ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการลงพื้นที่ไปให้กำลังใจแล้วก็ชี้แจงสิทธิ์ต่างๆที่ญาติจะได้รับ ขณะเดียวกันนะครับผู้ที่ไปศึกษาดูงานส่วนหนึ่งที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับก็มีความเชื่อครับเกี่ยวกับเรื่องของบารมีของหลวงปู่สมภารแล้วก็ปู่สอครับ โดยในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่วัดป่าวิเวกธรรมคุณบ้านแก้วสมบูรณ์และที่วัดป่าวิเวกพัฒนารามบ้านเอือดตำบลพรเจริญอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬพระครูวรวัฒน์คณารักษ์หรือหลวงตาอำไพกิติปัญโญเจ้าอาวาสพร้อมคณะสงฆ์นำญาติของผู้เสียชีวิตทั้ง 13 รายประกอบพิธีการเก็บอัฐิหลังสวดญาติก็ช่วยการเก็บก้อนอิฐประสานออกมาวางไว้หลังเชิงตะกอนแล้วตกแต่งอัฐิตกแต่งปั้นให้เหมือนรูปร่างคนก่อนวางเหรียญตามหุ่นให้ครบ 32 ตามประเพณีท้องถิ่นเช่นเดียวกับที่บริเวณเชิงตะกอนของวัดป่าวิเวกพัฒนารามพระสงฆ์ก็พาคณะญาติผู้เสียชีวิตอีก 4 รายประกอบพิธีเก็บอัฐิเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณผู้ตายไปสู่สวรรค์หลังฌาปนกิจศพพระสงฆ์ทำพิธีบังสุกุลและห่อด้วยผ้าขาวให้เรียบร้อยเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาหรือนำไปลอยอังคารหรือเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมต่อไปเช่นวัดนะครับ ขณะที่นายมนตรีจารุธรรมรงค์นายอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬกล่าวสรุปภาพรวมทั้งหมดว่าตั้งแต่พิธีการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนื่องจากได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการและเอกชนรวมถึงพี่น้องจิตอาสากำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนและยังได้รับเกียรติจากดร.ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เกียรติมาเป็นประธานทุกจุดที่มีการฌาปนกิจซึ่งในส่วนของพิธีการผ่านไปแล้วทั้ง 18 รายครับในส่วนของการดูแลสิทธิประโยชน์ต่างๆของญาติผู้เสียชีวิตทั้ง 18 รายตอนนี้ชัดเจนขึ้นมีเงินจากกระทรวงยุติธรรมรายละ 200,000 บาทเงินจากบริษัทประกันภัยแล้วก็พรบทั้ง2ส่วนบวกท้ายของพรบอีก 800,000 บาทรวมเป็น 20,800,000 บาทที่เป็นวงเงินที่ทางประกันภัยนะครับจะดูแลนะครับแล้วก็หลังจากหักค่าใช้จ่ายในส่วนของผู้บาดเจ็บแล้วก็จะมาเฉลี่ยให้กับญาติของทั้ง 18 รายที่เสียชีวิตเมื่อเฉลี่ยออกมาแล้วก็คำนวณคร่าวๆครับท่านนายอำเภอบอกว่าจะได้ประมาณรายละล้านเศษบวกกับเงินกาชาดรายละ 3,000 บาท นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของประกันของแต่ละบุคคลที่มีตำแหน่งการงานสถานะต่างๆกันเช่นอสม.ก็จะได้เพิ่มอีก 500,000 บาทหรือว่าบางรายที่อยู่ในระบบประกันสังคมประกันสังคมก็ถือว่าผู้ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ถือว่าเป็นการเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีเรทอัตราการช่วยเหลือเป็นค่าตอบแทน120 เดือน มีบางท่านก็อาจจะได้เพิ่มล้านกว่าบาทก็มีแล้วก็ผู้ตายแทบจะทุกท่านจะมีเงินฌาปนกิจของกลุ่มทางสภาทนายความจังหวัดบึงกาฬทางสำนักอัยการก็จะมีการช่วยเหลือประชาชนในการติดตามสิทธิประโยชน์เหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดให้ครบถ้วนไม่มีจุดใดที่ตกหล่น ส่วนยอดของผู้บาดเจ็บณขณะนี้ที่ยังคงรับการรักษาในระบบการรักษาพยาบาลรักษาตัวอยู่ที่ปราจีนบุรี 13 รายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบึงกาฬ 3 ราย นอกจากนั้นก็อาการดีขึ้นแล้วก็กลับบ้านแล้วรวมแล้วยังเหลือ 16 รายในระบบการรักษาพยาบาลทั้งหมดซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งหมด 20 รายรวมผู้ที่กลับบ้านไปแล้วและที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเหล่าพสกนิกรชาวอำเภอพรเจริญต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบึงกาฬก็มีการลงพื้นที่ให้คำแนะนำปรึกษาทางกฎหมายและแจ้งสิทธิตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพุทธศักราช 2544 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2559 แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่เดินทางกลับมาถึงบ้านอาจจะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลต้องมีใบเสร็จมาเบิกจ่ายรายละไม่เกิน 40,000 บาทค่าฟื้นฟูกายภาพทางร่างกายค่าใช้จ่ายตามที่เบิกจริงแต่ไม่เกิน 20,000 บาท ส่วนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบึงกาฬเบื้องต้นมีแนวทางให้ความช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินรายละ 3,000 บาทจำนวน 17 รายเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งรายละ 3,000 บาทจำนวน 1 รายเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีรายละ 3,000 บาทจำนวน 6 รายเงินสงเคราะห์เด็กรายละ 1,000 บาทจำนวน 13 รายและนำข้อมูลเข้าคณะกรรมการบริหารกองทุนคุ้มครองเด็กเพื่อพิจารณาการช่วยเหลือจำนวน 6 ราย และยังมีทีมแพทย์พยาบาลอสม.จากทีมเยียวยาจิตใจลงพื้นที่ให้คำแนะนำเบื้องต้นในเรื่องการปฐมพยาบาลรวมทั้งให้คำปรึกษาดูแลเยียวยาจิตใจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของเรื่องความเชื่อนางสาวเครือวรรณฤทธิ์ภูอายุ 62 ปีก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เดินทางไปกับรถที่ประสบอุบัติเหตุนะครับโดยคุณเครือวรรณนะครับบอกว่าก่อนเดินทางไปดูงานก็เอาล็อกเก็ตของหลวงปู่สมภารติดหน้าอกเสื้อพร้อมยกมือไหว้ปู่ซอขอให้ทั้งสององค์คุ้มครองให้ปลอดภัยขณะเดียวกันนางแก้วปุราโสอายุ 68 ปีโยมอุปถากของวัดป่าวิเวกพัฒนารามหรือวัดหลวงปู่สมภารปัญญาวโรสมัยท่านยังไม่มรณภาพคุณแก้วนะครับบอกว่าเชื่อว่าตัวเองรอดมาได้ถือว่าเป็นเพราะบารมีหลวงปู่สมภารและปู่ซอที่ชาวอำเภอพรเจริญเคารพศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยก่อนเดินทางนะครับ คุณแก้วบอกว่าตั้งใจจะเอาเหรียญหลวงปู่สมภารเนี่ยไปด้วย แต่ว่าหาไม่เจอ แต่หลังจากเกิดเหตุแล้วก็มาค้นกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลที่สะพายอยู่เพื่อหาโทรศัพท์ ก็เจอเหรียญของหลวงปู่สมภารรุ่นแรก นึกในใจไม่คิดไม่ฝันว่าหลวงปู่จะมาด้วย รอดมาได้ถือว่าเป็นบารมีของหลวงปู่สมภารและศาลปู่ซอ ที่ตนเองยกมือไหว้ก่อนออกเดินทางไปกับรถคันที่เกิดเหตุนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ หลังการฌาปนกิจศพทั้ง 18 รายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัสพลิกคว่ำที่ปราจีนบุรีนะครับ ก็ถือว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับญาติๆให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงให้กับพี่น้องชาวพรเจริญเองนะครับ ได้มีกำลังใจนะครับในการที่จะใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กันนะ เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับสำหรับคนในพื้นที่เองนะครับ ก็จะมีทีมเยียวยาจิตใจนะครับ ลงพื้นที่เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะตรวจเช็คในส่วนของสุขภาพใจของคนในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ
แต่ว่าบ่เอาไป
อืม
มันลืม
อืม
ก็เลยว่าโอ้บ่ได้เอาหลวงปู่สมภารมานำเนาะแต่ว่าพอเกิดเหตุแล้วคนในกระเป๋า
อืม
คนนั่นคนนี้ละพ่ออันนี้
เออ
ก็เลยว่าเอ้าปู่กับมานำตัวนี่ก็คิดว่าจังซี่ล่ะ
อืม
ก็ดีใจอยู่ที่ตัวเองรอดมาได้
เออ แต่เป็นอันนั้นของปู่อีกปาฏิหาริย์ของปู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมซอยเหลือเฮา
ซอยค่ะ
อืม
เก่งแต่เด้อปู่สมภาร
อืม
อันยุดอันเทศบาลระเบิดแตกยังบ่ตายเด้อ
อืม
อันนี้
เออคนที่แขนน่ะ
เออปู่โพธิ์ถูก
เออ
บ่แม่น
ซอแล้วก็นับถืออันปู่สมภารทุกไปนับถือหั่น
เขาเจ้าหรอ
ซอทุกไป
นางอันนี้ค่ะนางสั้นสองนี่กับเอียนอันนั้นนางสั้นสองจังไหนเวลารถลงเนี่ยมันสมควรสิสโลดลงไปพุ่นแม่นบ่
อืม
ประตูก็ลงทั้งนั้น
อืม
แต่ว่ามันมาอยู่นี่ได้แบบใด
เรื่องหลังคาก็ออกแล้วนะน่าสิตกไปทางผุนเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะข่อยก็ยังเงือกอยู่เพราะว่าตอนข่อยปีนขึ้นหาทางออกอยู่นั่นข่อยปีนหาทางออก อีดีแบบนั่งอยู่นี้อีวันถ้านั่งอยู่นี้เอ้า แล้วแกว่ามันลงมาทางบันไดเด้อบันไดยังบันไดมันอยู่ผีทางใต้ทีนะมันนั่งอยู่นี่ได้ยังไงนะ
อืม
ปีนหาทางออกอยู่หั่น
แทนที่จะตกไปทั้งฝั่งทั้งรถขวา
ทางรถขวามแม่น
แต่กลับมาอยู่ฝั่งขวาฝั่งทางนี้
อ่าอยู่สูงกว่าพวกข่อยอีกนะ
เออ
ข่อยปีนขึ้นไปหันข่อยก็ปีนไปหาประตูฉุกเฉินเนาะประตูฉุกเฉินมันอยู่
เออ
สูงสูงพุ่นอ่ะ
ครับ
เอาบ่ถึงหั่นนะมันนี่ผู้ชายที่อยู่หั่นล่ะเด็กเด็กหน่อยในเฮือนอันนี้ชื่ออันอนุพงษ์นี่
อืม
มันเป็นคนแห้งแข็งแรงเนาะมาข่อยเฮ็ดมันข่อยก็ไปบีดอันนั้นอยู่มันก็บ่ออกอู้ยคือแน่นแท้แน่นแท้อยู่ มันมายกสองเทื่อสามเทื่อจังออกประตูมันก็ได้
อืม
ปีนไปอยู่
โอ้ ยายนาง
ยายนาง
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา